ดินจนเขาบ่บ่อารมณ์จะเถื่อเลยเอามันไปส่งให้เขา
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์สุกุลสุคนสุบองสุบอนที่เขามาหาบส้มพี่น้อง
เขาจึงสิตาย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
อ้าวไปเล่นเองเลย
สบายดีนะแม่เถอะ สบายดีนะแม่
เนยสวัสดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป่าลุง
เมื่ออยู่เมื่อนั่นละ
คือมองแท้เฮ้ย
เอายังมาส่งเขาจะบอก <laughs> ในข้อข้อนะเอาลงมาส่งให้เขาเมื่อลินเลยเมื่อถ่าเขาบอกเก็บเงินจะเถื่อบ่
เขาบอกเก็บอ่านจะเกลือสิ
บ่เก็บปี
โอเค
ล่าสุดนั่นน้องหลีดกับน้องเนยไปเล่นจนเมื่อยค่ะวะไปเล่นสไลเดอร์แล้วแล้ว
นั่นแหละ สุดไปเลย
ห่วยเนย
เขาไปเองเขามาเองเขา
มันหนักบกค่ะ จักแม่นนะใด
อ้าว
อันนั้นบ่คักจังแม่นเอาได้บัดไปเล่นสไลเดอร์แล้ว
ไปเล่นตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ตัวน้อย
โอ้ย ตัวน้อยมันก็บ่ม่วนแล้วก็เล่นตัวใหญ่
คือบ่เล่นตัวใหญ่ซะ ตัวหน่อยถ้าจักพัน ตัวหน่อยจักพันลูก
อะไร
หาพันคือกันคือบ่ไปเล่นตัวใหญ่
กันนาทีก็ขึ้นตัวใหญ่อยู่แล้วมันยังสูงดีขึ้นไปถึง
แม่นี่แม่ซื้อติ๊บข้าวบ่เขาหากระหาบเมื่อนี้
ไม่จะดูดูจะดู มา
เออ
อันตัวน้อยหรือตัวใหญ่มา
เออจักพันนี่
จะหาพันหนึ่ง
ใส่เด้อหรือว่าอัน
อื
เน้นเล่นก็มาใส่เด้อ
ม
ติ้วใหญ่เงินบ่พอบ่
สไลเดอร์อันนี้
ติ้วใหญ่นั่นตัวคือตัวน้อย
เล่นตัวแคมทางก็เล่นตัวทางใน
สี่สิบห้าพัน
หรือแคมทาง
เออมันก็ตัวใหญ่แหละ
อืมครับ
เออกันนั่นแล้วตัวใหญ่
มันมีสองอัน ได้ยังมากินบัดนี้
มีเขา
อืมหิวข้าวเด้
อีเนย
ใครไปซื้อนี่มาฝากเด็กๆพี่น้อง
อีเนยจะเอาเงินน้ำห้าง
อันยืมเงินนะมัน อีหลีเถอะ นี่เลยนะก็เงินสิบพันพากันไป
ไม่ได้ยืม
บ่ได้ยืมเลยเป็นหยังลูก
อ้าวบ่ได้ยืมเลยได้สัน
เอาคอโลดเลย
แม่นบ่ หิวข้าวไปแจ้งนี่ หิวหิวข้าวนะ เฮาไม่นำบ่อยู่หากะมาพี่น้องเอ้ย หากะเฮมาแต่เฮือนบ่ตาเพิ่นมาแวะอัน พาน้องมินนี่ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ ไปสิพาเนยกับอันหลีดไปไปก่อนเลย
เขาไปเองเขาเขาอยากหลินไปโลดมาบ่ต้องถาเขาดอกคันตัวอ่ยากไปไปว่ะ
มาเลยนี เออ
ขี่รถถีบนี่ไป ไปโถแล้วพากันมาบัดนี้ แต่บ่ได้ซื้อหยังบ่
พาไปปอกมาค้านอะไรไปขาย
เงินสิบพันเลยสองคนกับพลหาก็ชีวียังซื้อวันนี้มันเบิดอีเหล่แล้ว
ไปขายมาค้ามนะหันไปขายมาค้ามอะไรอีหลีนั่นชื่อพันหนึ่งยังเหลือแปดพันบอกเอาเงินกระเป๋าพัน
<laughs> อืม
ต้องเอาขึ้นหายเช้านี่ <laughs> พอมันขึ้นหายแล้วพากันปอกแล้วพากันพายไปขาย
ก็
เออไปนำกันน่ะ
ก็
ก็ต้องกันเลยปอก
เลยไป
ใช้เงินเนาะ
มันหาแล้วเงินนะ
น้ำเฮาได้เงินน้ำแม่น้ำข่อยได้หาหกพันเนาะหกพัน
อืม
เนยหิวข้าวบ่ลูก
พวกให้มันหลักขาดได้บ่ฮะ ก่อยก่อยก็เลยสิขาด
คบกันอยู่ว่าผลไม้พี่น้องเอ้ย
แม่ก่อยเลยจี
เนยหิวข้าวนักหน่วงแล้วแนมแต่มือเลยนี่
แม่
ฮะ
เนี่ยอัน โบอีกหนึ่งก็สิขาดนะคะหาโหได้เป็นอย่าง
เป็นหยัง
อัน
เขาดึง
คือ มันกำลังมันตะลุลงมาก่อน
อากาศคล้ายๆคือเดือนสี่เดือนหาหนูปะ
เดี๋ยวมันตะลุลงมาก่อนตี
ปั่นป่วนไปคือขายคนสิเดียว
มือมันไปข่มซะ
แม่นบรรยากาศทั้งนั้น
แม่แม่
ไปข่มน้อง
มือมือเอาไปข่มซะเลยนะ
อืม
ดึงดึงเจาะเจาะมันเป็นทรายครับจับ มันทรายมันก็ดึงปุดหยาดจะทุ่งหับ
อืม
ครับแกะ
เป็นอะไรป๊อปคอร์นบ่ดาว แถมบ่
ไม่เอ้ยช่วยดึงขาหาลง
เด้อดีได้ดึงขาหาลง
มามาซิม มาซิมเด้อให้สิซิม
เอาลูกชิ้นผลไม้ขนมได้ให้แม่แน่เอามาแต่เฮือนบ่ตาสองก้อนนั่นน่ะ มันมีอันตัวอันเป็นข้าวสาคูกับอันเป็นข้าวเหนียวเฮามีสองอันอัน
เพราะ
ข้าวเหนียวบ่แม่จะจะกินข้าวเหนียวหรือข้าวสาคู
นี่
เขาเรียกว่า
เออกินสาคูแล้วเนาะ
โอ้
เขาอยากไปยำ
หรือข้าวเหนียว
คือ
บ่แม่นข้าวเหนียว
จะอยากเอาข้าวเหนียวบ่
ตัวได้สิแซ่บวะ
บ่ฮู้คือกันเฮาก็ยังบ่ลั่นลองเนยแล้วหิวข้าวบ่โอ
อืม้
ยอื้อว่าซั่น
ตัวนี้ว่าตัวหาเอาออกมาตัวใดคมตัวใดแสบตัวใดหวานตัวใดแสบ
เป็นหนึ่งสาวกลัว
พ่อนะเครื่องเก่า
เอา
แล้วก็กินทั้งคู่ไปเลยเว้ย
อืมระวังไม้แทงปากเด้อขอบใจเด้อว่าสิ
กินทั้งคู่
เจเจอ
โดย จี้มึงดูขนมน้ำพอนะ กินแต่แม่ยังสิแบบแบบอยู่ <laughs> หาว่าหิวเฮ้ยอลีก็เอาเด้อ นี่ก็ยิดเอาเองโลด เป็นได้แม่
แซ่บ
เฮาว่าใจมันมันหอมดีเฮามักกินเลย
อืม แซ่บดีเนาะ
เฮาหาแค่กินอันเดียว
เฮ้ยมันเด้งดึงกับอีเนยนะอันเนยโลกมันเป็นเนยเถื่อห่วย
จ่ายหาพันหนึ่งขึ้นในเบิดซองเมื่อเช้าน่ะ
จนเมื่อยอยู่จนลม
ขึ้นได้เบิดทุกอย่าง
เออ รู้ว่าทุกอย่างงาน งานเอาแค่ก็ได้
จนเมื่อยอยู่
มาเหล็กตัวใดก็ได้ถ้าจะเหมื่อยถ้าจะเหมื่อยแหลน
ก็ เมื่อยแรงเสร็จแล้ว
เหงาอะไรตัวนี้นะ
มาใส่เด้อ
ก็ดี
ถ้ากระลาจิตาลุโลกดีมือขาหา
อืม อลีดึงคาเฮาลง
ได้เลย
เขาก็มาฮอดเนี่ย
มันก็มาหอดเขาก็ได้
ว่าเขาก็เห็นคือเขาเข้ามาคือเขาออกมาเนาะ
อืมอืมแม่น
สุไปอยู่บ่เพื่อน
จังพ่อแล้วหนาคือ เฮือนไผแม่
เพื่อนจะอยู่ระหว่างไม่ใช่เหรอ
พอทางเขาไปอยู่ในเฮือนนั่น
เออ
ไปอยู่ไกลไปเขาว่า
เพื่อนเพื่อนอยู่ระหว่างได้เหรอจะจะไปนะ
มันนำมาเกลือคุณ
ไกลไกล อืมน้องเนยหิวข้าว <laughs> พ่อกับแม่บ่อยู่
เดี๋ยวอุ้มไม่นะ
สิแทงปากเลยลูก
ได้เงิน เอาเงินนะแม่มันไปซื้อยังไงกินนมอยู่
ป๊อปคอร์นกับขนมเนี่ย
มาหาแบบกินน้ำ
เมื่อวาน
ไม่ใช่ลุงช่วย
เอื้อย ลีนี่ไม่แต่ห้าสี่เพื่อน
มาผีขึ้นค้าไปกันแต่ว่าผีหอดค้ามาแล้วผีมาหอด
ป้าโถ
มันปั้นไปเฉยติ
หากัน ได้แหกห้าวห้าว
ป้าพี่น้องความเก่งของน้องเนย
ห้าว ห้าวหิวหน้าแม่มันปั่นจะหวายเนยปั่นดีๆแล้วเดี๋ยวนี้มันแผลจะตายปะมึงเลยฮะวะแล้วมันก็ ห้าก็จะตายคือกัน
เนยน่ะได้ปั่นเอื้อยพาพาเอื้อยไปอันนั่นน่ะ
ไปบุญ
ไปกันนู่นก็ขึ้นได้
อืม
ป้า
ใหญ่
ดโถ
อยากจะว่าตาย มึงจะมากล้าวแห้งๆจ้ะ
จังพอแล้วจังว่าเมื่อยหิวข้าวเฮ้ย
อืม
เดลี่ได้ปานซอยน้องอยู่บ่
ฮะกูไม่ได้ยันน้ำมันแหละเขาไม่ได้ไปเขา
อืม
มีทั้งสายกับยานไปบ่
ไม่ได้ยัน ก็เลยจะหัวฮะก็ ห่วยเฮ้ยแม่กูยันแล้วมึงเห็นกูขี่กูเดียวแล้วมึงหายกูหยางฮะ
เบิ่งพี่น้องขี่รถถีบแต่บ้าน แต่อยู่นาไปฮอดบ้าน
ฮะบอก
หน้าบ่อเซยเบิ่งดูความเก่ง
ข้ามาแล้วก็ เฮาเฮาหายมันลงเออเฮานี่เฮานี่ลงและอันอย่างมาแบบเฮาลงไอ้ก็ผมคุยเอาเรื่องพอ
อืมขี่รถถีบไปเบิ่งดูความเก่งของเขา
เฮาเศร้าเมื่อย
ก็เขาจะเห็นใช่
เฮาเศร้าเมื่อยก่อนมันละ
ไปแม่น้องฟังเงินคันคันมึงอยากไป เกลีเพิ่นว่าเอ๋อว่าก็ไปก็ย้ายอยู่นำคุณนี่แหละเพิ่นว่า
กินจงเอาละ
อืม เจ้าอาลูก กินกินกินน้ำกัน
มีเงินสี่พัน ปันกันเขาก็ได้
เวลานี่ก็ขี้โผล่ออกแล้วไปจ้าพี่น้องไปตู้เฮาบ่ได้กินแลนปานใดซ้ำเฮานะ อันกินอันกินแต่ขับวุ้นกับซี้นสองสามคำมาเลยแล้วก็กระดูก
เป็นจังได
ว้าคิดถึงเนี่ย
อัน ปิ้งไก่เออปิ้งอิหยังก็ย่างเป็ดเนาะ จังได้ก็ขอบใจบ่ตาเพิ่นชวน <laughs> ไปกินอยู่เฮือนเพิ่น ไปกินเสือคอขาดจนบ่จะกลับบ่ดาวนี่
อืม
กินน้ำโออิชิบ่
ข้อขา
อืม
เพราะอันจะกับไปบ่ไปหามาใครเยอะนะ
ไป
ไปแล้วพอแห้งไปขึ้น
พาเมนนี่มาขึ้น
ไปหามาใครเยอะไว้ซะ
มาเล่นมากระลงกงเก่ง
อืมอืม
ได้เงินมาซื้ออันนี้ได้บ่ <laughs> พอดีจุบเลยรูปอีกพันกีบ
เดี๋ยวเงินมาซื้อ อืม
มันยังผลิตอยู่มากะโลกอันนั้นน่ะ
<laughs>
อืม
ไปเรียกเงินคืนบ่
บริคืนยังมาซื้อมาเลย
มาก็ได้คืนแล้วยังได้มาซื้อกินก็บ่ได้แห่งไปซื้อซ้ำ
บดทั้งทุนทั้งกำไร
บ่แหละ บ่ตั้งทุนตั้งกันไร จำบ่ได้เล่น
อืม
หยิบเอา ลูกชิ้นน่ะได้ไหม
หมากนี่
เขาเห็นได้มากระหลอกมากระแหลกจ้ะนะ
หมากกระแพงกระแพงบ่คือหมากกระผาง
มากระหลอกเก็กมากระหลอก
ในมันก็บอก
มากินนะ
แม่กระโพดแก่บ่นี่เขาก็ทอด
เพราะว่าบ่แม่นนะ
แล้วผมมาขายเคยมาขายที่เก่าเลยนะ นายร่ำเลย
น่าบ่ทันเนาะ
มาหอนมาอยู่หน้าอีกแล้วเราบอก
อืม
เพราะ
จะพ่อมาเพื่อนเบิ่งยัง
เพราะ ฮะ
จะพ่อบอกเขาเมื่อเราเห็นมันยังหน้าแล้วก็อืม
ถ้าอยู่เธอเหลือสองอัน
อืม
โอ้ยเหนื่อยก็จนเมื่อยจนเหงา
เรื่องพาไปจะหาชีวิตนะ
ตากแดดตากแม่ไปเล่นสไลเดอร์
เด้อพ่อ เด้อ
ครับกูส่งซองแล้ว
ฉันจะพาไปมาเรื่องห้ากัน
เอาบังสูบมาสูบรถนะไปเอาข่าวสารมา
ห้ากะชีวิตกูห้อง
อืม
กาลิ
โอ้โห
เอาเลย
ถ้าบุญจักไหนจัง
แม่นเบิ่งดูน้องเนย
จนแหล่
กูไปเห็นถีบตัวตอนไป <laughs> ถีบตัวออกไปแล้วถีบ
ถ้าพอผักผ่อนนะห้องข้างห้องทาง
อืม เจ้าเมื่อย
เออพักผ่อนในโฮงค้างอ่ะ
เจ้าเมื่อย
พักผ่อน
บ่เห็นน้องเนยกับน้องหลีดไปเล่นซ้ำรักไปเล่นก้อนพ่อก้อนแม่แหละ
พักผ่อน
อยากดินแห้ง
พักผ่อนลางวะจนเมื่อยมึงแน่ปั่นรถถีบคันนี้แหละพี่น้อง ผู้ระยะทางก็ไกลเติบขี่รถจักรก็หึง
ฮอดกิโลบ่จักฮอดบ่กิโลหนึ่ง
ขาวเกลือ
จัง
ป๊าดความเขาเก่งมึงดู
รีบพาขี่รถจักรรถจักร
ไปหลีกินทำไมลูกชิ้นไหนร้อย แล้วเฮาจังสิกินนี่แม่ได้กินข้าวกับหยัง
โอ้ยเขาเพศนะ ว่าสิเพื่อนเข้ามาแล้วตั้มหงจุ๊บจั่ว อีหลีตัวอยากเขาไปบ้านมาค้ำจังหน่อยพอดีเห็นจุ่ม มึงมาแล้วกับ ตั้มหงกินอยู่จังหน่อยเขาก่อน
เนยนอนดีๆเลยกว่าเบิ่งในท้องอ่ะโอ้
ได้
ยลายกับกลางอยู่
สองลายเป็น ขับโก้
ป้าน่ะป้าฮอดพี่เจือนั่นนี่ก็ได้
อืมเบิ่งดูความเก่งนะพี่น้องงึดน้องเนยลายเบิ่งซ่อนเอื้อยนี่
พ่อ แล้วเพิ่นแท้เด้อแล้วเพิ่นแกะส่งอันนี้เพิ่นออกเพราะมันแกะอันนี้เพิ่นกระพายเบิ่งดูหาเนยพายน่ะเนยหาเพิ่นพายน่ะกะ
ไปฮอดบ้านนั้นนาบ่อผู้
เอาแขนสวบเข้าไปนั่นนี่แหละ
<laughs>
เพิ่นพายแล้วเพิ่นเพิ่นก็ไปเต้นมันเด้งเด้งดึงเซ้ยแบบนี้
เออคักแล้วบัดนี้
ใช่ว่าหมดอืม
นี่แหละ
เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆไปเฮ็ดแล้วนั่น เฮ็ดดีๆไว้ดีๆเอาไปซักแล้วก็ไม่ใส่ไม้เด้อ
แม่ครับ
นี่ตำมะฮุง
มาต่อกันพี่น้อง
อะไรเปล่า
เจ็ดมือ
อีแม่ตำบักหุ่งสู่ลูกกิน <laughs> น้องหลีด
จุลานนะ
หลาน
แม่ได้พาไปอันนี้ใช่
มานั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งนั่งนั่ง
บ่อยากกับมากินอยากกินอยากกิน
อืม
โอ้ออกอีกคมเลยเนาะผักเนาะ
ไม่ใช่
อืม
นี่ได้ทำเก็บ
คมอ่ะ
อืม ผม
เราบอกกินน้ำฮะ
อืมปั่นให้เขา
มาแล้ว
ขันจังกล่องพอจะไปป้าไว้ใส่
อ้าว
ง่ายเลย
อยู่
กินตำบักหุ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเด้อ
ซีมืออีแม่เห็ดตำบักหุ่งไปไปสวบน้ำเนยๆเห็ดดีๆลูกไปกินดีๆอะไรเนี่ยอะไร
บ่อยากก็บ่กินเลย ก็บ่อยากก็บ่กินมันอิ่มแล้วมันบ่อยาก มันอยากมันบ่ว่ามันสั่นแขนมันหิว มันย่านแน่แล้ว
สวัสดีป่าลุง
อื
โอ้ย
ม
โอ้ย
มีใครบอกข้าง
ไม่มีใครบอกฮะ
อ่านกันเหมือนนะ
เห็นตัวตั้งครับเออเห็น เห็นโทรศัพท์ตั้งเนี่ยก็สบายดีป่ะลุง แม่นบ่
น้ำไม้ลูกน้ำไม้
ผม ผมแล้วบัดนี้
พักเก่าพักอันเก่า
อืม
พักเป็นบกคมเนาะ
มาเบิ้งเบิ้งน้ำไม้แม่น่ะกิน
ไม่อยากกินน้ำเจ้า
เป็นไงมันถาตามแสบอยู่
แต่ ไม่อยากกินน้ำเจ้าจ้ะ
กินยังเด็ก
ที่เติมก็ถึงจะ อืม หมูเพชรครับ หมูเพชร
หน่อยอยากกินหมากเดียวเว้ย
สวบ ที่อยากกิน
ยุบปะ
อืมดูครับ มาเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
อืมแค่
ยุบไม้ก็ตำหุงก็ ยุบกัน
ตกมาอีกแล้วเนาะ
อืม
ต้มไม้จะพูดแล้วมื้อน่ะ
เห็นไหม
งับมา
ยังแพ้ตัวหนึ่งละ
ลูกไม้ พอแบบกดไปหา เป็นจะจม งานปักใหญ่
ให้กินข้าว เอาอีกบ่
อืมยังไรอยู่
อะไร
ถ้าจะกินแหน่ลิงเราเข้าไปอยู่
กินลูกชิ้น
กินลูกชิ้นกินขนม
ไปกินโฮโฮละพานะอีอีเบิด
เนยนะถิ่มลงกลางแน่นะกับบ่ทัน มียังเนยนะถิ่มลงเลย
อืม
เอากันเป็นนิดเลยกันยังเหลือ
ยัง
เราซื้อแล้วเราปลูกกับโคโรคาเอาหยอดมันนี้คือถือเป็นนาย
แม่น
ยอดมันนี่ก็เป็นคือกัน
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
มันเนี่ยกินหัดข้าวปุ้นผุนเฮือนดองมาผุน ก็คำพอง เนาะ นั่นนี่ ไม่มองจะทำกินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นมาแล้วไปบุญค่ะ
เนี่ยบอกให้แล้วนะ
พักรัดเดือนหนึ่งเลยมันจะคมสิ
อืม
เอ้ยดึงขาหาดง
อ๋อ
บุดึงลงได้เนาะเมื่อยเลย
นี่คือผักเผินง่ายเดียนดึงมาลง ถ้าเราดึงก็ดึงมาลง
น้ำเงาปั่นเราถีไป พอแห้งแล้วเนาะ
ไปหอท่านหนึ่งก็มันจะบนี่ดอกท่านหนึ่งเขาจะบอกกลางด้วย ไปกับเทนดำดำเด้เนยค่ะ
อืม
แม่นแล้วติ
ก็เลยนะ เขาไปหลุดจากเราเรียกออกไป
เออ อลีนะ
เดี๋ยวยัง
เราจักเหยียบเพิ่นนั่นเราหลี
ผ้าปกบ่
อืมอืม
เราเห็นคนร้ายอยู่ไปบุญน่ะ
อืม
เห็นคนร้ายอีก
เขาบ่ท่วงบ่ลูกเนาะเขาบอกว่า บ่
เขาจะไม่เอ่ยเอ่ยใหญ่ไปนำ เขาจะไปมีเอลีไปนำเหรอ ถ้าบ่มีเอลีมันเช็ดแล้ว
พระเจ้าจุดตู้ไปแล้ว เดี๋ยวหลีกไปนำจุดเกลือ
ขี่รถจ้งขี่รถ ขี่รถทะขี่รถจักรแต่ใครนี้ใครนี่ ดูดิมิแต่ให้ห้าวปัน
อืมแม่แม่ มาหอดเลยเดี๋ยวคนละ หาก็หา เขาแม่จะมากับขี่รถจักรไปเนาะเออหลีเนาะ
อืม
ฮะฮะฮะขี่รถจักรไปอีกเหรอ เท้ากี้หลุดเท้ากี้อันนี้ ฮะจะหากะไปหอดไปเฮ้ยมึงอะ
ให้แม่มาชื่อเด้อหรือจัก ขี่ขับขับเกอรี่
ฮาวะ เอ้ยบ่ แล้วแล้วแล้วสิให้แล้ววะ
อืม
นะ อยากกินกิน
กินยังกินมะขามบ่ อืม
แบบเหมือนจาน
อืมมันน่าก็อยาก
ฮะ
อืม
มันน่าก็อยากใช่ไหม
ให้หนึ่งเงา
โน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 นี่นะเพชรนะ
หมากเที่ยวก็ยังอยากเพชรนอกยังสิไล่หมาก
อย่าจับเลย ถ้าจับแล้วมันสิเสียลูก ถ้าติดบ้านมัน เอาบ่วงตักเอา
ใช้น้ำตาลนั่นเด้อ
โดย นั่นนะนี่ดิ อืม ต้องรีด กระเป๋าตัวพี่สาวเพิ่นฝากมาให้แต่พังไทยแล้วคือว่าใส่จ้ะใส่อยู่
ใคร
ค่ะ
ใส่อยู่
ถ้าพา
อืม
เพื่อน
ยันเก่าบ่ ยันเปื่อนบ่
ไม่อยากได้กระเป๋า
อองอยู่หั่นเด้
เนาะ นั่นนั่นนั่นจีบไม่ถามว่าจักยักเอาไหมยังไง ยักเอาไหมไป อืม
อืมอยากกินหน่อไม้
อันนั้นมาอะไร
หืม
กินหน่อไม้
น้องไม้
อยู่ได้ลูกไม้ มันแซ่บบ่เลย
เบิ่งเบิ่งไม่หนักจุกค่ะลูก
มันก็มัน
พริกหมากเดียวกับเพชร มันจะได้ทุกข่าวบ่ใครเอา
โอ้ย
เอาเบิดแล้ว
ยัง
เบิดกะเบิดกะเอา
อืม
อันระเบิดกะเอา
อื ม
อืม
บริดังไพ่หรือบริจียังสามหน่อย กินกับมะฮุ่ง
บดเหรอ มันกับอันนี้แหละ
พ่อหมด
กับกับมะขาม สวัสดีพี่น้อง
ได้เด้อพี่น้อง
เป็นป่าลุง สวัสดีป่าลุง
โอ้ตำหุ่ง
อืมงาม
สวัสดีป่า
หายผ่าย
งามงาม
ลุง บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อพี่น้องกำลังแซ่บ
บ๊ายบายสวัสดีป่าลุง
โดยงามเด้เนยนี่ สวบน้องหลีด บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขางัวบ่